คืองามแท้วาสนา
น่ารักว่าสันว่าเนาะ
แม่น แต่เฮาก็เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
โดยว่าจังใดว่าขึ้นมีคนคุยนี่ยังเนาะที่เปิดใจครั้งแรกอะเนาะมีอยู่บ่ ก็ยังบ่ทันทักเข้ามาเนาะ หนุ่มๆก็ยังบ่ทันได้ทักเข้ามาขึ้นว่าเนาะ คือว่าแจกเบอร์เข้าไปก็แสดงว่าขึ้นยังพิมพ์หาบ่เห็นบ่คือจังใดเพราะว่าเพจขึ้นเป็นภาษาอังกฤษบางทีก็สิพิมพ์ยากเนาะสาวหมวยเนาะ โดยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทั้งทางไทยทางลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาตอนเวลาเที่ยงเที่ยงฮ้อนมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาววาสนาในมื้อนี้ก็คือมาหา มาหาสาวห่วมอยู่บ้านห้วยเหมาน้อยเนาะพ่อแม่ห้วยเหมาใหญ่หรือห้วยเหมาน้อยสาววาสก็ยังบ่ทันได้สอบถามสาวห่วมคักแน่เนาะ โดยแล้วก็ สิมาถามอัปเดตที่เปิดใจมาแล้วก็เป็นจังไรเนาะก็มีคนมาโอ้มาลมมาพูดคุยนำแต่บ่จังไรก็ว่าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีคนมาจับจองหัวใจแล้วบ่สาวห่วมเฮาเนาะก็มาเปิดใจกลับมาเป็นเทื่อที่สองแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เทื่อแรกกับ เปิดใจไปแล้วก็ ก็ยังมีคนมาขอเบอร์เขายังขึ้นไปอยู่เนาะแต่ก็สิลองสอบถามโอ้ลมเมืองอีกเทื่อนึงว่า เป็นแนวใดก็มีคนมาคุยน้ำอยู่บ่จังใดก็ว่ากันไปครอบครัวเฮือนซ่านเฮือนเป็นแนวใดเมื่อนี้ก็มาถ่ายในเฮือนกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็จะไปเบิ่งไปส้มกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้กำลังใจสาวาสนาก่อนแล้วก็ขอบุญขอบคุณเนาะที่บอกขามโฆษณาช่อง YouTube สาวาสนาจ้าเครือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณได้ๆพ่อแม่พี่น้องเลยโดยถ้าสาวาสบ่ผิดพลาดกะขอโทษขออภัยดวงหน้าก่อนเนาะโดยปะไปเบิ่งไปส้มไปทักทายสบายดีสาวห่วมกับสาวาสนาด้วย สบายดีเนาะ <laughs> สาวห่วมเนาะ
แม่นทางเฮากามาครั้งเอ้ย
มาเทื่อที่สองเนาะ
กำลังว่าครั้งแรกครั้งอีกวะ
โดย กะมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเบิ่งเพิ่นเนาะมาฮอดเฮือนเลยมื้อนี้ กะอยู่ในเฮือนของเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ตารางเฮือนก็เย็นดีเนาะ
แม่น บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้เอ้ย
ไป
สิไปทางไหนมื้อนี้
ละบ้าน
<laughs> หาเลาะบ้านก่อนมันจะสิเมื่อวานนี้ไปไหมจ๊ะเมื่อวานนี้
ไปสวรรค์
ไปยังสวรรค์
ไปโรงหมอ
เป็นยังนะ
ไปยา
ไปต่อยาของไผ
ของหมู่
อืมพาหมู่ไปอ่ะเราเป็นยังจะเอาไปต่อยา
อัน เราไปอัน
เป็นหนูดังร้านกูนี่แหละหมดสองหมื่นนี่
เป็นตุ่ม
แล้วร้านเป็นตุ่มนี่ก็ออกบัดตาย โอ้ยนายใจนะคุณพัน
อ๋อ
อืมเดี๋ยวเพิ่นเป็นหูดังในตุ่ม
ดังจะ
อืม
แล้วเฮาก็ต้องไปกวดเพิ่นว่าเนื้องอกบ่หรือเป็นจังได
บ่เป็นตุ่มธรรมดา
เออเดี๋ยวหูดังเพิ่นบ่ได้เป็นหยังติ
อันนั้น อืม
อับ
อักเสบเนาะ
ไปกวดคืนซื่อๆอ๋อเป็น
อืมแต่กี้มันเป็นไห้แห้งบ่ซะ
ก็บ่ได้ให้แห้งธรรมดา
แต่ว่าหักไปย่านว่าเป็นเป็นทุทีบเนาะ
เออ
ไปกวด
อีกอย่างก็มันอยู่ในหูดังเฮานี่มันถือบนหายใจฉันเนาะ
โดย อยู่ข้างในนี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นหยังเนาะ
แม่น อืมเพิ่นก็เลย
ดังเพิ่นบ่ได้เสริมบ่ คิดว่าดังเสริมในย่านว่าเป็นอันซิลิโคนเป็นนั่นนั่นนี่เนาะ
แม่นอย่าไปสิจะคนเน่าบ่มีหน่อยเนาะ
โดย
บ่มี
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ่ยมื้อนี้ตอนเที่ยงซะ
ยังต่อเที่ยง
ได้หยังกินคิดว่า
จากยังกินยังเลย <laughs> ยังบ่ฮู้
ยังบ่ว่ากินหยัง <laughs>
มีหนุ่มๆเนาะหลายหนุ่มเห็นเฮาอัน อันน่ะ ถ่ายทำเอื้อยเพิ่นลงไปเนาะหลายคนก็
โดย สนใจเนาะ
มาแม่นสนใจทางเอื้อยเพิ่นว่าโอ้ย คืองามแท้ว่าซั่นนะ
โดยน่ารักประสันว่าเนาะ
แม่น แต่เฮาก็เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะ
โดยว่าจังใดว่าขึ้นมีคนคุยนี่ยังเนาะที่เปิดใจครั้งแรกอะเนาะมีอยู่บ่
แม่น แม่น แม่น
ก็ยังบ่ทันทักเข้ามาเนาะอืมหนุ่มๆก็ยังบ่ทันได้ทักเข้ามาขึ้นว่าเนาะ
อืม
คือว่าแจกเบอร์เข้าไปก็แสดงว่าเพิ่นยังพิมพ์หาบ่เห็นบ่คือจังใดเพราะว่าเพจขึ้นเป็นภาษาอังกฤษบางทีก็สิพิมพ์ยากเนาะสาวมวยเนาะ
แม่นเพราะว่าบางคนเพิ่นก็ขอ LINE มื้อนะคะผัดลืมเอา LINE ซะมีบ่ LINE เจ้าเอ้ย
อ้าว
มี
อันเดสิมื้อนี้สิมาเอา
ก็มีได้
LINE
ก็ได้ขึ้นเนาะ
บางคนเพิ่นเซฟเข้าไปแบบผู้บางคนเพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าอันเขียนเข้าไปเฟซนะเพิ่นบ่เข้าใจหั้นนะ
บางทีอันได้ก็ยิงเข้าไปด้วยแค่นี้เนาะ
แม่นบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากขอ LINE บัดเฮาก็สิมาขอ LINE ให้เพิ่นเนาะ
โดย
แม่นได้หนุ่มเพราะอีกอย่างเฮาแชตทาง LINE มันก็เป็นส่วนตัวอีกเนาะ ก็คือทางเฟซมันก็สิหลายคู่หลายคนแน่นะ
โดย
แม่น
อืมแล้วมื้อนี้ก็คือทางเอื้อยนั่นน่ะ สิไปอันบ่ได้ไปทางไหนสิก็สิออกไปหาเลาะนี่ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศก่อนว่าซั่นเนาะ
โดย
ละบาน
เออ เขาก็เลยมาลิ้นมาหัวนำเอื้อยเพิ
คิด่ว่ามีแกงหน่อไม้กินนะยามเว้นนี่เนาะ
น
บ่มีหน่อไม้บ่
อืม
<laughs>
แม่ก็ได้ไปหา
<laughs>
ขี่รถยังไปสวรรค์เมื่อวานนี่นะ
ขี่รถจักร
อ
เพื่อสิฮอืดบ่เนาะ
มแดดก็แดดเนาะ
มาจนเป็นไข้แล้ว
มัน <laughs> แล้วลงฮอดลักหยังจะไปเอาสวรรค์นะอันลงไปต่อยานะ
<laughs>
แล้วพักมือ
โรงหมอแขวง
อ๋อ
โอเค
หมอแขวงพุ่น
มือนี่เลย
อืมถ้าไปต่อยาแต่เถื่อนี่เชียร์หลายบ่เอ่ย
เยอะ โอ้มือมือเลยเต็มที่แล้ว
บ่หลายดอก
บ่หลายบ่
อือ
เออคิดว่าหลายนะ
บ่จักเซนค่ะ
จังแขนจังขา
คือ ทางเพิ่นก็ถ้าไปต่อยานี่บ่จักแซ่
เบิดพันหนึ่งมั้งหลาน
อืม
อืมเพิ่นให้จักอย่าง
พัน
สองพันอย่าง
อ่ะเฮากินเบิดยาหัวจังไปเอาอีกหรือว่ายาเลยบัดนี้ค่ะ
คันไปกวดคืนแผลข้างในมันยังบ่แห้งก็ได้เอาอีก
อืม โดยโดยโดยโอ้ยว่าไปไต่ต้นนำเพิ่นเลยเนาะ
โดย เป็นได้ไดได้ยินข่าวว่าพ่อสาวห่วมนี่อันบ่สำบายบ่คือจังใดไข้แน่ได้บ่
เด้ใครเนี่ย
อืมอันนี้บ่พอเจ้าน่ะ
อืม
อ่า
อันนี้เนาะพ่อของเพิ่นนี่เนาะจักเพิ่นมาแต่ไสมาแต่ไสพ่อ
มาแต่ซักยา
เออ
อืม
มาแต่
มา
เห็นมาซัก
ซักครับ
ซักยา
ยาเนาะ
อืม
โดย
อ๋อโดยโดย แล้วเราหา
อันนี้เจ้าเป็นแม่วะอืมนี่นี่นี่แม่เนาะนี่เนาะแม่ย่านแม่ย่านกล้องปบก่อนเห็นว่าเนาะ
อย่าเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นคนขี้อายกล้องในปกติเพิ่นละว่า
โดย
นี่คือทางพอพอไอ้ห่วมเพิ่นเราเป็นหยัง
<laughs>
เราเป็นหยัง
เป็น
เรา
เม็ดเลือดหลายเลือดหลายมีแต่เลือดเสียต้องเอาออกแต่อย่างนี้
อ๋อ แบบว่าพ่อก็คือว่าคนบ่ได้ตุ้ยบ่ได้หยังคือว่าเลือดไหลเนาะ
หลายได้เลือดนะ
อืม
เป็นได้พออันคือว่านั่นเนาะให้พ่อขึ้นมานั่งแล้วเนาะ
อืม แม่น
ที่แรกก็
เป็นจะได้
โอ้เป็นเดือนแปด
เป็นนะ
อืมเดือนแปด
อ๋อแบบเป็นเลือดลายได้เฮ็ดจังได๋พอเอาเลือดออกเทื่อละเดือนละเดือนบ่
หมด
แต่ก่อนเนาะออกแต่เดี๋ยวนี้กินยาเอา
อื
อืม
โดย
ม
นี่แต่ไปกวดเลือดถ้ามันปกติบ่ว่ามันขาด
ทิศหนึ่งสองเถื่อเลือดออก
โดย
อยู่ห้องอืมอยู่ห้องหมอมโหสถ
ทิศหนึ่งช่องเถื่อผู้
อยู่เวียงจันทน์
เออ โดย
อืมต้องไปเอาออกอยู่พุ่นเนาะ
อยู่ อืมออกอยู่พุทธเดี๋ยวนี้ไข้ได้เดี๋ยวนี้นะ
โดย
เออเอาก็ลงมาวังเดือน สองนี่
อืม
ขึ้นไปแต่เดือนเดือนแปดขึ้นไป ทำนานแล้ว
ก็ถือว่าโอ้หนักพอสมควรเนาะจังพอ
โดย
อืม
เพิ่นก็เนาะแล้วก็เที่ยวเอาเลือดออกโอ้
โดย
อืม
หน่อยนักนะบางคนนี่ขาดเลือดเด้
เพราะว่า บางคนนี่ขาดเลือดเนาะแต่พอคนนี่กับเลือดลายเพิ่มแล้วก็แบบคนกับบ่ได้อ้วนหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหัก
แม่นแต่เพิ่นเลือดลาย แม่น
อืม
เลือดลายไปสั่นคำลายเกินกับบ่ดีเนาะพอเนาะ
อืม
น้อยลายกับบ่ดี
แม่น
น้อยลายก็เพิ่ม ลายก็เอาออกแบบนี้เนาะ
เนาะโอ้ยเมื่อยนำเด้เพิ่นก็
มันหลายกรณีเป็น
โดย
อ่า
หนึ่งมากก็ไขมันออด หลอดลมหัวใจโอ้หลอดลมหัวใจนี้
โดย
แล้วก็เลือดข้างในกระดูกโครงสันหลังอีก
หลายโรค
หลายโรค
โดย
อืม
เข้าไป ที่นี่ก็สี่สี่สิบล้านแล้วก็หกสห้าล้าน
โดย
ตัวนี้สห้าล้านกระดูกโครงสันหลังเนี่ยเขาเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้สี่สิบล้านตัวนี้
โดยอืมต้องมีแต่ใช้เงินตลอดเบิดหลายนะเนาะนี่ปัวนี่เนาะ
โอ้
ลูกลูกโอนเงินมาให้สองแสนเก้าจะเจอหมอพอองหมอมโหสถ
อืม อืม ก็บ่ได้ยังเนาะ
อืม
อืม
มีแต่ลูกไปทำงานคำลูกไปหาเงินอยู่ไทยน่ะแล้วเนาะ
อืม
แม่นแล้วก็หาเงินพอได้ปินปัวพอว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อืมมาฮู้เพิ่นก็เป็นอันนี้ใจต้นนำเพิ่นเนาะ ก็ให้ดีให้เศร้าพอเอ้ย
จน
อืม
ห้องหมอแขวงนี่จนหับบ่ได้เลย
อืม
โดย
ส่งขึ้นยนต์เลยได้มือไปก็ได้มันขึ้นรถบ่ได้เลยมันเป็นนักเลยคน
อ๋อ ขึ้นส่งขึ้นยนต์มันฮอดไวแบบนี้เนาะมันย่านว่า
อืม
แม่น
บ่ไวแบบนี้เนาะ
ก็ก็ค่ายนต์เก้า เก้าแสนซาว
โดย
โดย
ขายยนต์นะ
อืมแต่ระยะนั่นนะระยะนั่นนะเก้าแสนซาวเดี๋ยวนี้มันขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ล้านล้านสามแสนแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ยนต์นะนะ
เออขายเงินพระแต่วิทยาพาเวียงจันทน์
โดย เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ขึ้นขึ้นสวรรค์ไปหาเวียงจันทน์กับล้านล้านหนึ่งล้านปลายก็ประมาณสองพันบาทเดี๋ยวนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ประมาณสองพันบาทประมาณนี้แหละค่าเครื่องบิน
อืม อืมอืมอืม
ไปกลับหรือว่าไปอย่างเดียว
ไปครับต่างหากอีกได้
อ๋อบัตรมาก็อีกสองพันขึ้นอีกเป็นสี่พันเนาะทั้งเบิดนี่เนาะ
อืมอืมมันไปสองคนจะบอก
อืม
ผมไปผู้เดียวได้ไปทีแรกนะ
โอ้ย
สองคนกับลุงอยู่เมืองพลาน
โอ้ย
อืม
คนมันก็ตกอยู่เก้าแสนเช้าเนี่ย
ไปซัก พ่อไปซักยามาแต่ใช้ชาวว่าเชนูหรือสิ่งไหน
ซักยานี่หมอเมืองนี้มา
มาครบ
ด้วยมาครบมาครบไปสักพันหนึ่งสิ
อ้า ไปมาครบอยู่ไสอีก
เอ้ามาก็ครบอีกบัดนี้โอ้ยจะแม่นเจ้า
ตีตายเลยนะหมากับหมาตัวเองนี่แหละมาน้อยนะสำแข็งเนี่ย
อ๋อแบบว่ามา มาน้อยก็ย่านว่าเกิดอันตรายเนาะ
อืม
นี่น้อยก็ครบแบบนี้
มากับสามเข็มในเข็มที่สี่ไปมันนี้ไปซักทำอื่นเพิ่นไปซักให้
เออ
แบบว่าอยู่อยู่กับกัดเองหรือว่าจากไรพ่อ
เออนอนใน
เอาลงมา
เหยียบบ่
เปรแหละ
แล้วแม่
นอนในเปนะ
อ๋อนอนอยู่กับกัดเนาะ
อืม
โดยโดยก็ได้พูดเรื่องแหละพ่อสาวห่วมแหละเนาะบัดนี้เนาะก็มาทั้งเห็นครอบครัวเพิ่นเบิดเลยมื้อนี้เนาะ
อืม
อืม
กับพ่อกับห่วมก็คือกับสาวห่วมอยู่ได้เนาะสาวมวยเนาะ
แม่น แบบกันเลย
แบบเดียวกัน <laughs> เป็นได้พออยากได้อยู่บ่ลูกเคยนะ
<laughs> อยากได้ได้เนาะ
ก็แล้วแต่ลูกดอกเนาะพ่อเนาะ
เอ อแนวคิดว่าเขาแล้วเรื่องนะ
<laughs> เรื่องนั้นแล้วแต่เขาพอปะ
เรื่องง่ายเลยอ่าเรื่องง่ายแบบนี้
เราก็ มีแต่หาเงินหาคำมาปิ่นปัวพอก็มาอยู่เบิ่งพอจนบ่มีคนสิฮักเราก็
โอ้ย
บ่มีแล้ว
<laughs> เนาะบ่ติแล้วจะมีเออบ่มีเวลา
<laughs> จนมีฮอดเวลาลมกับอันหนุ่มๆเนาะ
ได้ได้ได้ลูกผู้นี้แหละมาเบิ่งแน่
ลมให้
อ้า
นั่นเด้
แบบเพิ่นยังบ่ทันมีครอบครัวได้เนาะพ่อเนาะเพิ่นกับพ่อไปพ่อมาได้
อืมแม่ก็ตัดสินใจมาเบิ่งพ่อ หากมาวังนี้ได้วัง วังเป็นรอบสองนี่ได้วัง
อืม
วัง
เป็นเป็นแห้งเติบบ่รอบสองเนาะพ่อ
บ่มันมันมึนมันขาดมันเฮาบ่หมดมันหมดยากินนะ
โดเราก็ดีเติบได้ทางเอื้อยเพิ่นยังมาอันเบิ่งแยงพอเนาะเอ้ยเนาะ
โดย แต่สิอันนั้นสิกลับลงมือไรอีกบัดนี้
เออคิดว่า
คิดว่าสิลงนี่
หลังสงกรานต์
ทางสงกรานต์บัดนี้เนาะฟังเบิ่งอาการของพ่อก่อนเนาะ
อ๋อ
บ่ได้พังแล้วลง
หากเพิ่นก็คือสิเช้าแล้วบัดนี้
ลงเลยหลัง
แม่น
บ่
สงกรานต์
แต่เรียนจบมาบ่มีเวียกเฮ็ดหยังได้นี่หมดเงินหลายได้นะเพิ่นนี่ก็ได้
ต้องฟัง เพิ่นนี่นะ
เออ
มันก็เฮียนจบอันฮอดจะให้ได้
วิทยาลัยนี่อยู่
จะไปเรียนหยังเอ่ย
อ๋อหักเฮียนยังพายกับหยัง
จะไปเรียนภายหยังจันน่ะ
มันเป็นสายทดลอง
อ๋อ
อืม
ก็เลยบ่บ่มีงานแบบนี้ห้องหับเนาะ
บ่มี นะ
โดย
ก็ได้ออกมา
คือว่าแหละ
ไปหาเงินอยู่ไทยบัดนี้
คือว่าละบ้านเฮาเนาะถ้าอยู่ไทยเพิ่นจะมีงานห้องหับถ้าได้เฮียนเนาะ
บ่มีบัดลงเนาะ แม่นแม่น
แต่บ้านเฮาก็บ่มีงานห้องหับถ้าบ่มีเงินก็คือแบบ
แล้วจ้อย
อย่างยากเลยหน่อยนึง
แม่น งานก็หายากยากบ่สิลงก็เดี๋ยวนี้
โดย อย่าได้เฮียนเอาความรู้ของเฮาเองหั่นแหละเนาะ
อืม
บ่ได้เนาะ
โดย
ตอนนั้นพอแล้วพอสำนี้ก็พอแล้ว
กัน คันสมมุติว่าคือทางเอื้อยนี่ชัวร์คือมีหนมไทยเพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากเอาแบบไปอยู่นำนี่เอื้อยก็ไปได้บ่ สมมุติว่า
<laughs>
ก็ต้องเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจั่งใด
มา
ก็ต้องแบบไปไปมามาอะไรเนาะไปไปมาหาสู่แบบนี้แหละ
อืม
แม่น
อืม
สมัยนี้ก็ง่ายได้ทุกอย่าง
แม่นเราก็ต้องไปมาหาสู่อยู่แล้วเนาะสิเพราะว่าเราต้องมาต่อบัตรตลอดเนาะ
โดย โดย
แม่นไปอยู่พุ่นกะ
อยู่พี่แน่อยู่พุ่นแน่ก็ได้เพราะว่า
แม่นเป็นคนสองภาย
สบายถ้ามีเงินก็ยังจดทะเบียนเป็นสองสัญชาติได้ก็ยังดีเนาะ
แม่นลูกเต้าออกมาก็สบายอีกด้วยเนาะ
โดย
อยู่บ้านเพิ่นยังดี ว่าซั่นจ้ะทางเอื้อยคันไปหาเงินอยู่ไทยเอื้อยสิเฮ็ดเวียกหยัง คือเก่าฮะ
เปลี่ยนใหม่บ่
ย้ายบ่อนใหม่บ่
เห็นไหม
ขึ้นกับเปลี่ยนงานใหม่เห็นไหมเนาะ
ยังบ่รู้งาน
ยังบ่ฮู้ภาคเมืองก่อนว่า
<laughs>
<laughs> ไปหาเอาหน้า
ซั่นซะเนาะ
ไปหน้าเพราะว่ามีพี่น้องอยู่พุ่นกะหาได้อยู่ดอกเนาะ
อืม แม่น
อืม
หมู่ครูแน่ให้ขึ้นถามให้แน่งานนั่นงานนี่เนาะ
แม่น
แม่น
หลายคนก็ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้จักกับอ่าสาวร่วมอีกไปหาเพิ่นอีกได้เด้อว่าซั่นเนาะ ทางเพิ่นก็
ถ้าอยากร่มโอ้ร่มก็ขึ้นก็สะดวกสบายอยู่เนาะจังน้อยขึ้นก็ไปไทยก็ไปเล่นกับเพิ่นก็ได้แล้วนี่อยู่วงทำงานนี่เนาะ
แม่น <laughs>
ไปได้ไปได้
แม่น แม่น
มาเด่นมาได้เนาะ
เออ
แต่เราก็ได้มาลิ้นมาหัวเพิ่นมาหัวเพิ่นอีกเนาะสวัสดเนาะ
โดย
ดีใจมื้อนี้ก็พอดีได้เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นบ่ไปทางใดเมื่อวานนี่เพิ่นก็พาหมู่เพิ่นไปสวรรค์แต่มื้อนี้เพิ่น
มาเด่นน้ำเพิ่น
แม่พอกินไปกินข้าวเลยบ่เฮ็ดนะลูก
อยู่เฮือน นั่นเด้เพิ่นก็สิไปหาเฮ็ดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่บัดนี้
ไปหา หากินข้าวให้เพิ่นกินแน่พวกเจ้าแล้วนี่
ขึ้นไปเบิ่งเฮ็ด ขึ้นไปเบิ่งแม่เฮ็ดกิน
อ่ะ นี่
แม่เฮ็ดหยัง
หาข้าวมาก่อน หาแต่เจ้าหาทางไหน
บ่ มันโคกพุ่น
เอ่อว่าบ่วันทันทับที่อยู่พักเช่าที่ปัจจุบันนั่นนะ
มันโคกอยู่บ้านโคก
อยู่บ้านโคกจ้าบ้านโคกไง
มันคงไงอยู่หันบ่ประจำอยู่หันบ่
แม่น แม่นแม่น
โดย
น่าจะเดือนได้อยู่บนคงไง
โย่แต่เกิดพุ่นแล้วเฮ้ย
บ้านเกิดเมืองนอนพ่อแม่อยู่พุ่น
อืมอืม
<laughs> พ่ออยู่ถามเนาะ
แฟนเกิดเมืองนอนอยู่พุ่นเลย
แล้วมา มาหยังมา
เออ
โดย
เนาะ
ก็ซื้อกันข้าวจี้มื้อนี้เนาะอันมาฝากสาวห่วมเนาะมื้อนี้เนาะข้าวจี้อันแบบบานๆในนิดนึงไม่ได้ใส่นมดอกเนาะ
แม่ แม่น แม่นเอาไปกินกับกาแฟ
ก็ให้สาวห่วมเนาะสาวห่วมอันสาวว่าซื้อหาซื้อมาฝากเนาะ
โอนติน
โอ้
โดย
โดย
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
โดย <laughs> ข้าวจี้
ทางสวัสดิ์เพิ่นก็ไปอันตลาดมื้อนี้
เออ
ไปตลาดมื้อนี้ก็ได้ได้ซื้อของฝากมาเนาะ
<laughs>
จากคนสี่สี่คนมา
โดย
โอ้โทรศัพท์ข่อยนี่
หลานน้อยใช่บ่นี่ลูกหลานลูกเอื้อยลูกอย่างไร
ลูกน้อง
อืม
อืมอยู่นำ
อืม
โดยแต่อู้ร่มกับสาวห่วมก็คือจะเข้าใจเลยเนาะ เอฟ ซี แบบนี้เนาะใจเพิ่นก็ยังว่างอยู่คือเก่าเด้อเนาะถ้าหนุ่มๆอยากมาโอ้มาดมก็ทักทายเขามาได้เพจไลน์ก็มีขึ้นมาเนาะ
<laughs>
อ่า
เพราะว่า
แม่น
เพิ่นก็เป็นสาวโสดคนหนึ่งยังบ่เคยแต่งงานจักเทื่อเนาะก็เป็นสาวก็
แม่น
พอดีสมมาภาควรแหละอายุก็ยี่สิบแปดปีหรือว่ายี่สิบปียี่สิบแปดปีเนาะ
แม่น
พอดีงามซ้ำนี่เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วซ้ำนี่นะเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นยังบ่ได้ผ่านการแต่งงานมาจักเทื่อว่าซั่นซะเนาะถ้าบ่หนุ่มใดฮักมักเพิ่นก็ทักมาได้เนาะ
โดย โดย
มีเพจมีไลน์ของเพิ่นอยู่อีกบ่โดนเพิ่นก็สิไปไทยป้าเลย
แม่นแหละเนาะ
<laughs> ก็เฮาก็สิแซ่บดินนำเพิ่นอยู่เนาะ
โดยก็เซ็ตดินคือเก่าหั่นแหละเนาะ
แม่น โอ้คันลงไปอีกมื้อนี้คือสิโดนได้สิขึ้นมาเลยเนาะ
ก็
บ่ทันโดนดอก
ก็แล้วแต่สภาพเนาะบางทีพอมันบ่โทรมาจะสั่นสิก็อะไรมาคือเก่าเนาะ
แม่น
บ่โดน
หลาย
เดือนสองเดือนก็ขึ้นมา
เออใครอยู่ฉันสิได้มาเยี่ยมอีกเนาะ
เจ้าเจ้าเฮ็ดวัดหรือว่าเจ้าไปต่ออยู่พุ่นบ่ ต่อเอาบ่วัดน่ะ
ต่อเอา
<laughs> อืม
ไปต่ออยู่พุ่นแหละสะหยัง
อยู่อั่นพม่า
อ๋อ
พม่าโอ
ไป้พม่าเด้อคันขมีนเขาเอิ้นอยู่มองน่ะมองเจ้าบ่เคยไปบ่
อยู่จันทน์เข้าไป
อ๋อ
เอ
จันทน์
เอาไปจันทน์ได้ซะมันคนละแบบเนาะ
อ แม่นแม่นเลย
บางคนกับบริเวณไปจันทน์จักไปจังหวัดหยังเขาไปกัน
สระแก้ว
สระแก้ว
อ๋อตัวได้ไกลกว่ากัน
ส่ำกันส่ำส่ำกัน
มีสองทางไปเนาะ
อืมแต่เวลาเข้าไปก็มีความเสี่ยงเห็นบ่บางคนก็รถตู้ปีนยังนี่นะฮะรถความเสี่ยงตัวอย่างเลยเนาะ ก็บ่ปิดหยังเดินทางปลอดภัยอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เลย
กลับมาบ้านก็ดีมาได้เยี่ยมตรงพี่ทางเฮาก็สิได้แวะมาหา
ถ้ามาบ้านมันไกลยังว่าค่ารถแพงเนาะกันนานๆสองเดือนสามเดือนยังมาต่อเทื่อนึงแบบนี้เนาะ
<laughs> แม่น แม่น
มาเยี่ยมยามบ้านเลย
เนาะเนาะถ้าทางเฮาถ้าเฮาก็สิได้ขอโตว
ลำลาสะก่อนเนาะวันนี้ให้ขึ้น
แม่น
โดยโดย
ได้พักผ่อนหรือว่าให้ขึ้นไปเด่นน้ำมูในบ้านขึ้นมาเนาะ
แม่น แม่น
แม่
เพราะว่ามื้อนั้นก็เจอขึ้นไปเด่นได้เสมอเพราะว่า
แม่น
มื้อนี้มานำฮอดเฮือนดีแต่มาทันเนาะดีแต่เพิ่นบอกไปดิน
แม่น <laughs> อ่าอ่าซะเนาะทางเฮาก็ให้ทางเอื้อยเพิ่นสมหวังในความรักในครั้งนี้เนาะ
โดย โดยให้หนุ่มๆมาจีบไปไวเนาะ
แม่นแม่น
โดยสบายด
เออ
เออสีบายดี
โอ้ยหลังจากได้โอ้ได้ร่มกับสาวห่วมเป็นที่เรียบร้อยก็คือสิเข้าใจเนาะ เอฟ ซี แบบนี้เนาะสาวห่วมเพิ่นก็สิยังบ้างอยู่เนาะหลังสงกรานต์นี่วิทย์สงกรานต์นี่เพิ่นก็ลงไปไทยเนาะถ้าหนุ่มๆท่านใดอยากจีบอยากล้มก็โอ้ล้มไล่ไปเที่ยวหาเพิ่นได้อยู่ไทยเนาะเพราะว่าบางทีไปเด่นหาน้ำเพิ่นก็ได้เพราะว่าเพิ่นสิลงกรุงเทพอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สาวคนนี้ก็เป็นคนที่ขี้บางห่างน้อยคนแบบ หุ่นดีเนาะหรือว่าคนผิวแบบผิวพรรณน่ะ โอเคนะพ่อแม่พี่น้องเลยถึกใจหนุ่มๆต่างชาติหลายคนอยู่หรอกเนาะ เพราะว่าคน หนาคมเนาะโดยสาวาสนาก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวห่วมเนาะให้เจอฮักแท้ไวๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าหนุ่มๆท่านใดอยากมาโอ้มาดมกะโอ้ดมได้แต่ว่าหากขอให้แต่คนโสดเท่านั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคนมีครอบครัวอยู่แล้วกะ บอกขอแนะนำเนาะสาวาสนากันเนาะเพราะว่า คิดเห็นใจภายใจมั่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็มาโอ้มาล่มแบบนี้บ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะโดยปะ สาวาสก็สิขอตัวล่ำลาสะก่อนเนาะบัดนี้เนาะ สิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนในคลิปนี้ก็สิจบไว้ซ้ำนี้ก่อนสิได้ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิได้ล่ำลาซ้ำนี้ได้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี